สวัสดีครับ ผมร้อยโทชนาสินพุ่มไพจิตร สังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสี่นักเรียนในสิบทหารราบรุ่นที่ สองทับสองหก หรือเรียกว่ารุ่นบาโวรับราชการมาแล้ว สามสิบเก้า ปี ตอนนี้อายุ ห้าสิบเก้า ปี เหลือเวลารับราชการอีกประมาณ แปด เดือน ก็จะปลดเป้วางปืนแล้วครับ ทำให้ผมรู้จักงานหลายๆอย่าง เช่นการทำงานในสนามชายแดน และได้มีโอกาสไปทำงานในสายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดครับ ได้รับรู้ประสบการณ์มากมายในชีวิต และสามารถเอามาปรับปรุงใช้กับชีวิตปัจจุบันได้เป็นอย่างดี และมีความภาคภูมิใจที่สุดที่ได้มีโอกาสไปปฏิบัติงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือจังหวัดยะลาครับ คือจะไปอยู่อย่างพอเพียงนะครับ ปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เล็กๆน้อยๆเพื่อตามรอยเท้าพ่อคือเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้านะขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยครับ ผมได้ทำช่อง YouTube ไว้นะครับ ใช้ช่องว่าเที่ยวไทย Channel รบกวนทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ